ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย ครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับเป็นรายการที่นำชนชาวมือบนนะฮะให้ได้พบกับชนชาวมือล่างก็คือหญิงม่ายและเด็กกำพร้านะครับวันนี้ ผมพาผู้ชมมาที่ หมู่ 6นะครับ ตำบลนาเริก อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งมีหญิงม่ายนะครับแล้วก็ลูกแฝดถึง3คนนะ เรียงกันเลยนะอายุยังน้อยมากเลยนะแล้วก็ทุกคนเนี่ย กำลัง โตกำลังซนนะฮะแล้วก็แม่ก็ต้องค้าขายนะฮะโดย มีรถพ่วงข้างนะรถซาเล้งนะเพื่อนำสิ่งของไปขายพร้อมต้องติดลูกน้อยใส่รถซาเล้งไปด้วยนะฮะส่วนเรื่องราวนะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมพาผู้ชมไปพบกับครอบครัวหญิงม่ายครอบครัวสุขผลนะครอบครัวคุณนาสุขผลนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
I found a love for me. Habib Rasulullah, Sidna Nabi. He came to this world. Peace be to thee. Habibi khair al-khalqi al-kullihim. I never knew what a man you was until I fell in love. I found a purpose for my life.
ครับผู้ชมครับผมพาผู้ชมมาอยู่ที่ ชุมชนเกาะกลางนะ ตรงนี้เขาเรียกกลุ่มชุมชนมัสยิด นูรุนฮิดายะห์นะซึ่งเป็นตำบลนาเริกอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่ง มาพบกับหญิงม่ายนะที่มีลูกแฝดถึง3คนนะอายุเพียง2ปีเศษเองนะครับ อยากจะให้ผู้ชมได้รู้จักกับ นะผู้ที่เป็นหญิงม่ายที่ต้องเลี้ยงลูกแฝดถึง3คน นะคุณมารีนานะ
อัสสลามุอะลัยกุมจ้ะ
ครับอยากให้นาได้เล่าถึงผมขอเรียกเป็นเรียกนานะสั้นๆนะมารีนาเนี่ย ให้เล่าถึงตอนที่บังยาฟัดนะหรือสามีเราตอนยังมีชีวิตอยู่ นะแล้วก็ตอนนั้นเขาทำอะไรเราทำอะไรนะ
จ้ะก็ตอนนั้นเขาก็รับจ้างเลี้ยงวัวเดือนละ 3,000 จ้ะก็ตัวเองก็ทำงานบริษัททำงานโรงงานวันละ300เดือนละ 9,000 จ้ะ
9,000 นี่คือถ้าหยุดได้ไหม
ไม่ได้จ้ะ
ตอนนั้นก็คือยังไม่มีลูก
จ้ะยัง
แล้ว ตอนที่ลูกเกิดนี่สามียังอยู่ไหม
ก็ยังอยู่จ้ะ
ยังอยู่นะแล้วหลังจาก เราใช้ชีวิตร่วมกันมาเนี่ยรวมแล้วกี่ปี
ได้แค่ปีเดียวจ้ะ
ปีเดียวเองเหรอ
จ้ะ
อ๋อ แล้วตอนนั้นเขาเป็นอะไรฮะ
ก็ตอนนั้นก็มาเลี้ยงวัวแหละแล้วก็เขาก็กลับไปบ้าน
บ้านแม่ครับ
เขาเองแล้วก็พอดีว่าประสบอุบัติเหตุไปกับเพื่อนเขาแหละก็ขากลับมาเขาให้ลงข้ามถนนอะไรเงี้ยรถก็เฉียวรถพ่วงจ้ะ ซีกนึงเลยเนี่ยก็จะเป็นอัมพฤกษ์เลยแต่เขาใส่เหล็กอยู่ครั้งเนี้ยก็ขาก็ซีกนึงเลยนอนติดเตียง แล้วก็พอนั้นมาเขาก็ดีขึ้นแหละนอนได้2 เดือนหรือ ประมาณ2 เดือนเลยจ้ะแต่ก็ขยับขาได้ก็ออกเดิน
ออกขยับได้ แต่ว่าทำอะไรไม่ได้
แต่แขนเนี่ยพอใส่เหล็กเนี่ยเขาปวด เขาบ่นปวดตอนกลางคืนนอนไม่ได้แล้วก็มีข้อตรงนี้หัก
อืม อืม
แต่แล้วก็เขาก็พยายามเดินแหละ เดินไปนู่นมานี่อะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไปช่วยเลี้ยงวัว <laughs> ยังไปอยู่
อืม
ก็พอดีละงัวลากเขาไปเลี้ยงวัวแหละเขาเย็นๆก็ไปช่วยเขาเอางัวเข้าก็ดึงงัวก็เลยพาวิ่งลากไปเลยหัวฟาดเงี้ยแล้วก็เส้นเลือดในสมองมันตีบ
ลากแบบสุด อ๋อก็คือที่เส้นเลือดสมองตีบอ่ะเกิดจากการที่วัวมันลากไป
ก็เขาส่งโรงพยาบาลที่เมืองชลนะจ๊ะ ก็อยู่โรงพยาบาลหลายวันอยู่แล้วก็กลับมาอยู่ที่ โรงพยาบาลพนัสแล้วก็ย้ายมาอยู่ เกาะจันทร์ก็นอนอยู่โรงพยาบาล3-4 เดือนแหละแล้วก็มานอนบ้านอยู่ประมาณ3 เดือนไปไปมาๆแหละเข้าโรงพยาบาลหมอนัดก็ไปให้อาหารทางสายอะไรเงี้ย
อ๋อไปลง
ก็เขาก็คุยแหละแต่นี่คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
แล้วเรายังทำโรงงานอยู่ไหม
อ๋อตอนนั้นออกแล้วจ้ะพอดีว่าผ่าคลอดแล้ว
แล้วก็สามีก็วัวก็เลี้ยงไม่ได้รายได้ 3,000 หายไป แล้วเราทำอะไรตอนนั้นนาทำ
ก็เลี้ยงลูกอ่อนแล้วก็ส่งประกันสังคมประกันตน มันก็มีตรงนั้นมาช่วย
ได้ลูกคนละ600เลยใช่ไหมก็3 คนก็คือ 1,800 แล้วมีรายได้อะไรอีก
ก็เท่านั้นก็ไม่มีรายได้แล้วมีแค่ตรงนี้
1,800 อ้าวแล้วสามีต้องไปโรงพยาบาลตามนัด
จ้ะเขาใช้บัตร
อ๋อก็ใช้บัตร30แล้วตอนอยู่ที่บ้านที่ว่า เราต้องมีอาหารทั้งสายอะไรพวกนี้
ก็เนี้ยที่โรงพยาบาลเขาจะจัดมาให้
อ๋อเขาจัดมาให้ใน30 บาทนั่นแหละก็คือเราก็ 1,800 นี่ก็คือว่าใช้กับ 4-5 ชีวิตเนี่ย
ค่าไฟมั่งค่าน้ำมั่ง บางทีเขาก็มีคนช่วยเหลือซื้อนมอะไรเงี้ย ทาง
เอ๊ะตอนนั้นนาอยู่ที่ไหน
อยู่บ้านหลังโน้นจ้ะ
นู่นก็คือบ้านที่ว่าคนกรุงเทพเข้ามาสร้างไว้แล้วเขาไม่ได้อยู่ เขาสงสารให้เราอยู่อ๋อ
ย้ายมาพอดีว่าเจ้าของเขากลับมาแล้วก็ย้ายไปอยู่ตรงที่วักกับสุเราแล้วก็ที่เขาบอกขายไปที่ว่าตอนนั้นไปถ่ายตรงนู้น
อ๋อแล้วอันนั้นก็คือตอนเนี้ยเขายังไงเขาขายไปแล้วเราก็จะเลยต้องออกแล้วตอนนี้เรามา ทำใหม่เนี่ย อันนี้เป็นที่ของใคร
ที่ตัวเองจะผ่อนอยู่เดือนละ 2,000
ผ่อนกันไว้นานแล้วตั้งสามีอยู่ใช่ไหมก็ยังผ่อนไม่หมด
ยังเพราะว่าเพิ่งจะผ่อนไม่นาน
แล้วก็ เราเริ่มสร้างเนี่ยเราได้พวกโครงสร้างพวกนี้มาจากไหน
อันนี้เสาเนี่ยซื้อเองจ้ะแล้วก็พวกไม้เนี่ยพอดีว่ามูลนิธิให้ด้วยแล้วก็ว่าคนที่เขาขายบ้านนะเขาให้ด้วย
อ๋อคนขายบ้านเขาก็ให้ส่วนหนึ่งให้ไม้จากบ้านเก่าหรือว่าให้ตังมาให้ไม้มาใช่ไหม
จ้ะไม้มันผุเยอะมันนานไม้2 ปีแล้วกองไว้
ก็รวมทั้งไม้ที่มูลที่ศรัทธาชนให้มาส่วนหนึ่ง แล้วก็ไม้เก่าที่เจ้าของบ้านเก่าที่ให้เราอยู่ให้มา
แล้วก็มีกระเบื้องให้มาหน่อยนึงแต่ซื้อเพิ่ม50 แผ่นซื้อเองจ้ะ
ทีนี้ย้อนกลับไปที่สามีตอนที่ สุดท้ายเลยเขาจะถึงอาจารย์เนี่ย เขามีอาการอะไรยังไงแล้วก็
เขาตอนนั้นเขาอยู่โรงพยาบาลตอนแรกเขาชักแล้วก็เรียกรถเขามารับรถโรงพยาบาลเกาะจันทร์เขาก็มารับแล้วเขาก็ส่งชน แล้วก็ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ก็พักประมาณเดือนอะไรเนี่ยเกาะจันทร์เนี่ยจ้ะจ้ะเขาส่งกลับมานี่เพราะว่าไปนู่นเขาไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วเขาก็ส่งมานอนนี่นอนอยู่เป็นเดือนแล้วไปเยี่ยมพอเย็นมาเช้ามาก็พาเด็กๆไปเยี่ยม
อ๋อที่เกาะจันทร์ พาลูกไป
นอนอยู่ที่โรงพยาบาลเกาะจันทร์ตอนเขาเสียไม่ได้ไปแล้วเขาเสียตอนคืน
เขาเสียก่อน
ก็เสียใจอะไรจ้ะ
คือจริงๆแล้ว บางยาฟัด ทำอะไรไม่ได้แต่ยังอยู่ก็ยังเป็นกำลังใจให้เรานะ แต่เขาเสียชีวิตแล้วเท่ากับเราเนี่ยต้องเป็นทั้งพ่อทั้งแม่
ก็อยู่กับอันนี้ทรมานก็ด้วยแหละเขาเห็นเขาสงสาร
เขาพูดอะไรก่อนที่เขาจะเสียหรือว่าก่อนที่เขาจะพูดไม่ได้เขาเคยสั่งเสียอะไรกับเราไหม
เขาก็สั่งอะไรจ้ะเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงไม่ไหวก็แบ่งให้น้องเขาไปช่วยเลี้ยง <laughs> น้องสาวเขา
น้องสาวเขาอ๋อ
จ้ะ มีจ้ะแต่เขาก็ขอเคยขอแหละแต่นี่เราก็ไม่อยาก
เขาเคยขออ๋อ
เพราะเขาภาระก็เยอะ เขาสั่งอยู่ตอนนั้นเขาเคยพูดไปบ่อยตอนที่เขายังพูดได้
ให้เรียนศาสนา
เขาบอกว่าส่งเสียให้มาเรียนสูงๆเนี่ยนะเขาว่านะศาสนา
ว่า ให้เรียนศาสนา ครับแล้วตอนนี้นาทำอะไรเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
ฉันทำขายไก่อาทิตย์ละวันไก่ก็โลละ60 บาทชิ้นส่วนพวกน่องพวกหน้าอกเครื่องในตับอะไรเงี้ยอย่างละ5 โล5 โลก็ชั่งเป็นโลใส่ถุงไปถุงละโลละโลใช้ตู้
ไม่แล้วก็ ครับ
สแตนเลสแล้วก็ใส่น้ำแข็งตามหมู่บ้านเนี่ยจ้ะบ้านเขาขายได้แค่วันเดียวเพราะว่าส่วนมากเขาจะทำงานโรงไก่กันเยอะแถวนี้เขาจะซื้อจากที่โรงงานมามันจะได้ถูกหน่อย
อ๋อเขาซื้อจาก อ๋อ
ก็ ขายทีละวันก็ได้แค่300เติมน้ำมัน100 นึงเหลือ200 แล้วก็วันอื่นๆก็เก็บของเก่าขายของเก่าช่วงนี้มันถูก
200
เพราะว่าเราไม่ได้เก็บได้ทุกวันใช่ไหมบางทีคนนู้นให้คนนี้ให้มั่งก็เลยไปเก็บ
อ๋อ
ประมาณสัก 2,000 น่าจะได้เพราะว่าอาทิตย์นึงขายหนหนึ่งบางทีก็ลูกไม่สบายมันก็ไม่ได้ขาย
2,000 2,000 ไม่ได้ขาย
ก็ลำบากอะไรแต่
ตอนที่ มูลนิธิเอาไม้มาให้เนี่ยรู้สึกยังไงอ่ะ
ก็ดีใจมากเลยแต่ก็คิดอยู่ว่า
ไม้เอาอะไรมาให้มาช่วย
ก็อยากจะหาคนช่วยแล้วพอดีว่าช่วงนี้แบบรื้อย้ายบ้านอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้ทันในนั่นพอดีก็ให้ไม้แค่
ไม่ทันตั้งตัว
2-3 วันเองเขาก็ซื้อกันตกลงแล้วก็รีบย้ายของย้ายคนเดียวอ่ะแล้วก็เด็กขนของอะไรคนเดียวเด็กไปด้วยมันก็ไม่ได้ย้าย
อ๋อเราก็ต้อง
<laughs> ไม่ได้ขนมันช่วยรื้อ ลังซน อ๋อก็อยากจะให้เขาเรียนศาสนาด้วยไปพร้อมๆเขาก็มีโรงเรียนของอิสลามเนี่ยจ้ะเขามีเรียนภาษาอังกฤษภาษาอะไรด้วย
อ๋อ แถวนี้มีไหม
จ้ะเขาขึ้นแล้วจ้ะ
อ๋ออยู่ตรงไหน
เนี่ยหลังตรงโรงเรียนมัสยิดนูรุนิดายะแหละ
อ๋อ
อยู่ติดกันนะจ้ะ
อ๋อใกล้ใกล้มันยินนี่นะอ๋อ
จ้ะเขาสร้างเสร็จแล้วจ้ะอยากจะทำบ้านให้เสร็จก่อนนะจ้ะจะทำรถหลังคารถด้วยตรงนี้หลังคามันขาดตรงกลางมันขาดแล้วเวลาไปรับส่งนักเรียนมันก็เปียก
เป็นโรงเรียนใหญ่เลยนะ อ๋อ
ก็เย็บไปแล้วแต่นี่มันเย็บไม่อยู่
ตอนที่เรา ถูกเขาบอกขายบ้านปุ๊บเราก็ต้องรีบย้ายมาเนี่ยแล้วเราเอาเงินที่ไหนมา ที่จะมาทำบ้าน
เงินเนี่ยเด็กๆเนี่ยที่เขาให้มั่งจ้ะบางทีเขา 600จ้ะแล้วก็มีแบบสกาดของเด็กอะไรเงี้ยก็เก็บเอาไว้เผื่อเราจำเป็นอันนี้ค่าแรงช่างเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเลย
เดือนละ 600 600 อ๋อมีสการเราก็รวมเก็บไว้ อ๋อ
จะช่วยด้วยเขาก็ต้องเอามั่งแหละใช่ปะก็คงไม่เสร็จหรอกเพราะว่าคิดไว้ว่าแค่ทำห้องละซื้อปูนสัก2
ใช่ใช่ ไม่เสร็จนะ
ลูกอะไรเงี้ยทำเป็นห้องนอนไปก่อนอยู่ไปก่อน
ทำห้องนอนไปก่อนนะ
จ้ะ
คือยังอาจจะไม่ได้กั้นฝาอะไรทั่วนะเอาเฉพาะห้องนอนไปก่อนครับก็อินชาอัลลอฮ์นะ เดี๋ยว เราคงจะ มีผู้ชมใจดีนะชาวมือบนที่ชมอยู่เนี่ยนะอาจจะได้ช่วยเหลือเรานะ วันนี้ก็ทางมูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้านะขอเป็นกำลังใจ นะขอดุอาให้ นาประสบความสำเร็จนะครับ ให้ลูกเติบโตอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์นะครับ แล้วก็วันนี้ก็มี ของมามอบเล็กน้อยนะ เป็นกำลังใจกันแล้วก็มี เงิน เล็กน้อยนะฮะมามอบกันนะครับ ครับ ก็เป็นกำลังใจกันนะ ครับขอดุอาให้ประสบความสำเร็จนะครับให้บ้านแล้วเสร็จนะ
จ้าสาจ้ะเราตอบแทนจ้ะ
ครับ ครับผู้ชมครับ ก็นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะเสี้ยวหนึ่งของชีวิตนะคุณมารีนาสุขผลนะหรือ มารีนาลาวังนะคุณยะฟัดคุณสามีที่เสียชีวิตไปนะนามสกุลสุขผลนะฮะส่วนเธอก็นามสกุลเดิมก็คือลาวังนะครับ ลูกเล็ก3คนนะ2 ขวบเศษๆเองนะกำลังซนหมดเลย นะแล้วเธอก็ต้องเนี่ยกระเตงลูกไปขายของด้วยนะขาย ใช้รถพ่วงข้างนะหรือรถซาเล้ง นะแล้วก็รายได้ก็เมื่อกี้ที่เธอบอกนะก็ ไม่เกิน 4,000 นะรวมๆแล้วต่อเดือนเนี่ยนะกับ4ชีวิต นะแล้วก็ บ้านก็ต้องถูกย้ายนะมา ทำเองทำเป็นเพิงเล็กๆอยู่นะครับก็อยากให้ผู้ชมได้มีส่วนร่วมนะในการช่วยเหลือเด็กกำพร้านะวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับคงต้องขอดุอาให้ครอบครัวคุณมารินานะแล้วก็ลูกๆทั้ง3คนนะ2 ขวบกว่าๆนะกำลังสนนะก็ขอให้ทั้งหมดนี้ได้ สู้ชีวิตขอให้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทำให้เขาเหล่านี้นะฮะอยู่ในหนทางของอัลลอฮ์แล้วก็ ประสบความสำเร็จในวันข้างหน้านะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับวันนี้รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับคงต้องจากลาผู้ชมไปเลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า